สัมมติญาณกถา ว่าด้วยสัมมติญาณ หนึ่งพันหกสิบสอง ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ญาณในสัมมติ มีสัจจะ เป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า บุคคลผู้เข้าสมาบัติ มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีญาณ และปฐวีกสิณเป็นสัมมติสัจจะ มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า หากว่าบุคคลผู้เข้าสมาบัติ มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีญาณ และปฐวีกสิณเป็นสัมมติสัจจะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ญาณในสัมมติมีสัจจะเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ หนึ่งพันหกสิบสาม ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ญาณในสัมมติ มีสัจจะเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า บุคคลผู้เข้าสมาบัติ มีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง มีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง บุคคลผู้ให้อยู่ซึ่งคิลานะปัจจยเภสัชบริขาร มีญาณ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารเป็นสัมมติสัจจะ มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าบุคคลผู้ให้อยู่ซึ่งคิลานะปัจจยเภสัชบริขาร มีญาณ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารเป็นสัมมติสัจจะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ญาณในสัมมติ มีสัจจะเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ หนึ่งพันหกสิบสี่ สกาวาทีถามว่า ญาณในสัมมติ มีสัจจะเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า กำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคได้ ด้วยญาณนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สัมมติญาณกถา จบ